สวัสดีค่ะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะ ให้ดูเสือน้อยทั้งหลายแกล้งกัน แกล้งกันหยอกกันมีความสุขมากมาย โอ้โอ้โอ้ใครใครใครทองคูณลูก ดูนะคะแม่กิ่งให้ดูกระโดดเกาะแม่อุ้ย ตอนนี้คนที่ชอบกระโดดเกาะแม่จะมีใครมีทองคูณ แล้วก็แม่ทองเพิ่มค่ะเมื่อวานนี้ทองเพิ่ม กระโดดเกาะไหล่แม่เลือดไหลเลย ทั้งสองบ่า เล็บก็ไม่ค่อยอยากจะให้ตัดเขา เน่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 แม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ดูนะคะทองทวี ทองทวีแกล้งทองเพิ่ม น้องกำลังเล่นกันสนุกสนุกเลยลูกฮะ น้องกำลังเล่นกันสนุกเลยแล้วพวกหนูก็แกล้งกันเนี่ย รักกันสิลูกรักกัน รักกันนะพวกหนูเป็นลูกแม่เหมือนกันรักกันนะลูกนะ เด็กๆก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งรักกันหยอกกันแกล้งกันธรรมดาเนาะเพราะว่าอยู่ส่วนรวมเยอะ อยู่กันเป็นส่วนรวม ในนี้ก็31ตัวค่ะ31ตัวก็มันก็ต้องมีบ้างที่ทะเลาะกันแต่ถ้าถามว่ามากไหมแม่กิ่งก็ถือว่ามันไม่มากค่ะ กับการที่พวกเขาทะเลาะกันก็จะมีอยู่ไม่กี่คู่ค่ะ แต่ตอนนี้มิ้วน้อยของเรา ตั้งแต่แม่สายลุงกลับจากทำหมันมาไม่เข้ามาเล่นกับลูกเลยนะคะ นางจะหนีขึ้นไปอยู่ข้างบนอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ลงมาหาลูกเลยแล้วก็ลูกก็ไม่ค่อยสนใจแม่ด้วยค่ะ ลูกก็เล่นกับพี่สายฟ้าแล้วก็เล่นกับพี่ๆอยู่ข้างล่างซะส่วนใหญ่ ตอนที่เข้ามาแรกๆแม่กิ่งก็ให้อยู่ในกรงด้วยกันนะคะ ให้อยู่ในกรงด้วยกันพักหนึ่งอยู่ แต่พอปล่อยกรงก็แค่นั้นแหละ แยกย้ายกันเลยค่ะ ชาตูนชาตูนคนสวยของแม่เนี่ย อาสาวสวยค่ะสาวสวยของเรา ชาตูนน้อย วันนี้เก่งนะคะขึ้นไปนอนเกือกกิ้งอยู่ข้างบนค่ะตรงที่พี่ถุงทองนอน นางขึ้นไปนอนเกือกกิ้งอยู่ข้างบนแม่ก็หาเอ๊ะชาตูนหายไปไหนตั้งนาน พอเงยหน้าขึ้นไปอ๋อไปนอนเกือกกิ้งอยู่ข้างบนคนเดียว เริ่มจะโตเป็นสาวแล้วเหรอลูกฮะ สตูนของแม่แล้ว ตะมุตะมิกัน คนที่อยู่หลังกงก็อยู่หลังกงนะคะ ทองอ้น ทองอ้นสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ก่อนลูกทองอ้นคนสวยของแม่เนี่ย สวยนะคะหน้าเขาสวยมาก หน้าเขาสวยงามมากทองอ้นเนี่ย แม่บอกให้โชว์หน้าหน่อยพอแม่บอกว่าหน้าสวยโชว์หน้าก็ไปหันไปแต่งตัวเฉยเลยคนสวยเนี่ย ขอบคุณ FC ที่คิดถึงทองอ้นนะคะ ทองอ้นจะเป็นเด็กดีของแม่ค่ะ ทองอ้นได้ยินเสียงไหมคะ เสียงกลุ่มนี้เขาเล่นกัน อิกแอกอิกแอก ส่วนกลุ่มนี้ก็เนี่ยค่ะ คอนโดนี้ทองมั่นจอง ตลอดเลยนะลูกฮะทองมั่น คอนโดนี้หนูจองแม่ จะเห็นทองมั่นประจำค่ะอยู่คอนโดเนี่ย คนสวยของแม่ล่ะลูก หือ พี่ทองก้อนครับ แม่กิ่งให้ดูภาพกว้างกับเด็กๆเล่นกันนะคะ บ้านแม่กิ่งนี่ จะถ่ายทอดสดหรือไม่ถ่ายทอดสดก็ พ่อพ่อแม่ FC ก็จะเห็นกันทั่วถึงหมดค่ะ เห็นทุกซอกทุกมุม อยากเห็นเด็กๆคนไหนก็บอกกล่าวรายงานได้เลยค่ะแจ้งมาได้เลย จะพยายามให้เห็นทุกคนค่ะดูนะคะดูความสนุกซุกซนของเด็กๆมีความสุขกันมากมายพวกเขา ใครมาลูกใครมาบ้านเราฮะ ใครมาบ้านเราไปดูซิ ทำไมลูกฮะ สตูนแกล้งสายฟ้าสายฟ้าไม่เอาลูก ห้ามแกล้งสตูนแรงนะลูก แล้วน้องก็เหมือนกันน้องก็ตัวเล็กอันนี้ก็เหมือนกันอู้ยแต่ละ ทองหยดค่ะ ทองมั่นค่ะ